มาอีกแล้วขยันลงคลิปเหลือเกินนะฮะ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับที่ผมจะเล่น map ขโมย แต่ map ปลอม โอ้โห สุดยอด อันนี้เราก็หานะ อืม โอเคพิมพ์ดีกว่าพิมพ์ว่า ขโมยนะ ขโมยพิมพ์ไป จุ๊บ นี่ มันขึ้นมาเลย เลือกอันไหนดี เลือกคนที่ถ้าคนเล่นเยอะสุด มันจะดีสุดเลย อันนี้เล่นเยอะสุดหมื่นสี่แสดงว่าต้องดีสุดใช่ไหมท่านผู้ชม
Two thousand years later.
โอ้ เข้าบัตรมาก็จะให้ซื้อเลยเหรอเนี่ย ห้าช่องเก็บของ โอ้ย แต่ว่าผมอะ <laughs> จะซื้อไหม โอเคแบบนี้นะคะมีอะไรเนาะ เดี๋ยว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 เปิดเสียงสุดแล้วนะทำไมมันฮะเปิดเสียงสุดแล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วคือเปิดเสียงสุดหรือว่าลำโพงโอ้ยนี่วะลำโพงเสียชีวิต
Nubini Pizzanini.
ต้องมีสาเหตุนี่แล้วอะไรเนี่ย จะให้ทำอะไรวะเนี่ย ตัวดีๆก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลย สภาพจะโอเคนะ เปลี่ยนแบบละ แบบนี้กว่าคนเล่นหมื่นนึงโหเข้ามาอะไรเนี่ย เอ้ยเขาเล่นด้วยวะโหแบบนี้รวยรวยเลยรวยเลยหวานเจี๊ยบเลยโอ้หวานเจี๊ยบเลยดีหวานเจี๊ยบเลยดี ไปตรงไหนมีแต่โฆษณาแล้วโอ้ขายทิ้งเลยตังเยอะเกินตังเยอะเกิน ก็แบบโอ้โหตังเยอะเกินนะคะไม่อยากจะไอ้นี่โอ้อวดหรอกว่าผมโซโล่นะฮะชึบเสร็จโอ้โหหวานเจี๊ยบเออแค่มังกรแม่งสี่สี่เก้าเก้า Robux อะต้องใช้ลาวากาสลูนิตาในการรีนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยนะนะซื้อซื้อเออเออโดนโดนเฮ้ยใครมันขโมยดินดิน ดิน
La vacca Saturno Saturnita.
นี่ครับลาวากาสตูริตาแล้วตังค์ผมเยอะซื้อไปเลยหวานเจี๊ยบเฮ้ยอีนางนี่จะแย่งเหรอจะแย่งเหรอจะแย่งเหรอมามันมีเสียงนะมันเสียงดัง เดี๋ยวลองซื้อดูอู้ดิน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 ดุนนะอุ้ยใครมันขโมยของผมว้าวอืมเกือบเกือบเกือบไม่ได้รีรีเลยกันฟลุ๊ปเออเที่ยวขายทิ้งเลย
O din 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 dun.
เราแบบฮะเดี๋ยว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 ผมจะกระโดดใช่ไหม เราต้องเสีย
Pot hot pot hot spot pot hot spot.
Robux เว้ย การตลาด เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวทุกคนจะกระโดดต้องเสียเสีย Robux อะโคตรการตลาดอะ
Pot hot spot.
หนุ่มคนนี้มันรวยวะเนี่ยดูดิโอ้ ยอดเลยว่ะ
Gangster Futera. Lucky Block.
Lucky Block นะ
Lucky Block.
Lucky Block ว้ายเยอะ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 
Tracodu Cotulu della Peladustu.
อืม ตรงนี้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 ตื่นชอบว่ะเสียงแม่งไม่ใช่
Lucky Block. Lucky Block. Tortuginni Dragon Tortuginni Dragon Frutini.
ชื่อแม่งรักดิ อะไรเนี่ย ทุเรียน ตัวเดียวตัวนี้เอ้าแยกทำไมอะพ่อหนุ่มโอ้
Tracodu Cotulu della Peladustuz.
เอ้ยนี่มา แล้วเชียตามันตุงตะติดตะตะปริตะเร็วติตะติตะติชิมันซินี่สไปเดอร์นี่ไม่ใช่
Chimpanzini Spiderini. La vacca Saturno Saturnita.
แต่นี่นี่สไปเดอร์นี่เอ้ยลาวามาอีกแล้วครับลาวากาสไปเดอร์นะ
Chimpanzini Spiderini.
ฮอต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 สปอร์ต โอ้ยโดนตี
Chimpanzini Spiderini.
นี่ซื้อไปเลย
Chimpanzini Spiderini.
มาถึงบ้านแล้ว อันนี้นะครับพ่อหนุ่มรอซอลตอลิปา ทำไมตังเหลือน้อยจังวะ
Pot hotspot.
ไม่ใช่ละตังไม่มีหมดแล้วกู ไม่ลีเลย น่าตื่นเต้นมากโอเค อุ้ย
Graipus Medusi.
ไกด์ปูนเหม็นสินไหลนะไกด์ปูนเหม็นสินไหลนะ
Graipus Medusi. Graipus Medusi.
แล้วจะแย่งทำไมล่ะ แล้วก็ให้มาอยู่ตรงโฆษณาอีกละ เอาล็อกบ้านด้วยนะครับ เวลากาส
La vacca Saturno Saturnita.
มาแล้ว อย่าแย่งนะถ้าแย่งนะ ถ้าแย่งนี่มีประเด็นนะแต่ไม่มีคนแย่ง นะ
Pipi Kiwi.
ถ้าแย่งเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเสียง รอวากาสปิริโต เสียงแบบนี้นี่ นี่เลยเดี๋ยวผมจะทำบั๊กอะไรก็ไม่รู้เออ ตีตีนี่กันมันจะแย่งโอ้
Pot hotspot.
ฮอตฮอตสปอตนะสปอตอีกผมจะทำบั๊กให้ดูนะ นี่ดูนะมันจะอยู่ข้างหน้าบ้านนี่มันจะไม่ไปไหนเว้ย เนี่ยเป็นบั๊ก เออน่าตื่นเต้น
Pot hotspot.
ฮอตฮอตทปัดมาแล้วฮะ โอ้ย เว้ย ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มใจเย็นก่อนอะไรเนี่ยอะไรของเอ็นเนี่ย
Ta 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 sahur.
อื มต่อไปต้องเจออะไร วะ
Tigro ligre Fruton.
La vacca Saturno Saturnita.
Lionel Cactus.
Bombomini Gussini. Liri li lari la.
ซื้อหมดเลยซื้อหมด ผมเป็นสุลต่านด้วยทุกคน
Boneca Ambalabu.
ผมเป็นสุลต่านซาลาปาดนะ
Coco Fanto Elefanto.
ขี้เกียจพูดเลยว่าโอ้โห วิบ้านพ่อหนุ่มวันนี้มีทอดทอดสปอร์ตนะไอ้ที่มันเป็นคู่หรือของเรา ซื้ออะไรแม่งชอบแย่งอะ เย้ ได้แล้ว น่าตื่นเต้นอีกแล้ว โอเคนะเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยอันนี้นะ เออ
Bada bop boom
จะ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 คน
pow.